องค์ดาราในเล่ม
ยอดทางวัด
เขียวของทางวัดนะครับ
ผมขอเนี่ยหน้า421เนี่ยหายากเป็นแหวนรุ่นแรกๆ
หน้า 421 นะครับผม เราไม่รู้ว่าเป็นดอกไหนนะครับว่าถ้าเจ้าขององค์นี้ก็หวงแหนมาก
ก็ ไม่ค่อยมีการซื้อขายกันเลยต่างคนต่างเก็บ
ก็ขอบคุณมากที่แบบโอ้
โอ้โห
โหพี่
มานี่เลย
โห
น่าจะเป็น เงินกับตะกรุดอลูมิเนียม มีประวัติชัดเจนเนี่ยเราก็จะมาเผยแพร่ไปต่อกัน
ใช่ครับ
ครับผม
ติดตามชม องค์ในกล่องต่อไปนะครับ
ได้เลยครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
นะครับผมวันนี้มาพบกับผมและพี่โด่งอีกแล้วนะครับกับรายการองค์ดารานะครับผม
ครับผม ครับทางช่องลองดู
วันนี้
Channel นะครับ
ใช่ครับทางช่องหลวงปู่ดู่ Channel นะครับ
ครับผม
ครับพี่โด่ง
ครับผม
วันนี้ก็ถือว่าเป็นพิเศษมากนะครับก็มีท่านนักสะสมนะครับที่มีองค์ดาราอยู่ทางเราก็ได้ติดต่อว่าจะเอามาทำในรายการองค์ดารา
ครับ ครับผม
ท่านก็แบบโหใจดีแล้วแบบใจถึงมากพี่แล้วก็ส่งมา
เลยมอบส่งมาทางนี้ให้
ทางไปรษณีย์ใช่ครับ
โอ้ใจถึงมากครับ
โดยแบบไม่ ก็ถือว่าสุดยอดผมก็ไม่รู้ว่าท่านส่งองค์ไหนมาบ้างแต่ย้ำมาบอกว่าเป็นองค์ดารา
ครับผม
ทุกองค์ที่ส่งมาครับเราก็ไม่รู้ว่ามีเยอะแค่ไหนใช่
ครับ อันนี้เราก็ได้แกะดูพร้อมกับท่านผู้ชมเลยใช่ไหมครับ
ใช่วันนี้ผมก็ รู้สึกแบบ
คงต้องลุ้นนิดนึง <laughs> แอบลุ้น
ใจท่านแบบใจถึงมากได้แบบส่งมาให้ออกในรายการองค์ดาราด้วยใช่ครับผม
ครับ นี่นะฮะ ส่งมานะฮะนี่เป็นกล่องมานี่ครับ
โอ้โหเรายังไม่ได้แกะนะเพิ่งได้รับมาเมื่อกี้ก็
กล่องใหญ่มาก
ถือว่าเป็นโอกาสดีแล้วผมกับพี่โด่งก็ได้ทำในรายการ
ครับ
องค์ดารา
ครับผม
ให้ผู้ชมได้รับชมแล้วพวกผมด้วยครับผม
ครับผม
โอเคนะพี่โด่ง
ก็วันนี้ก็มาชมพร้อมๆกันเลยนะครับ
ชมพร้อมกันอันนี้ก็จะแกะสดๆให้ดูเลยนะครับเพิ่งได้มาก็ถือโอกาสได้อัดองค์ดาราไปเลยครับ
ครับผม ดีเลยมาต้องงั้นแกะเลยก็ได้นะเอา
มาพี่โด่ง งั้น โอเคพี่ผมมีมีด
ส่งมาเดี๋ยวพี่แกะให้
โหอันนี้ก็
ตัดแล้วกันนะต้อง
ขอบคุณ มากเลยนะครับผมที่ส่งมาให้ได้ออกรายการนะครับผม
<laughs> ใจเย็นต้องเดี๋ยวก็รู้ว่าคือมีอะไรบ้าง
ไม่รู้ครับเราลุ้นไปพร้อมกันว่าเป็นองค์ดาราเล่มไหนนะครับผม
แล้วเราจะคืนเขาครบ เราจะคืนให้เขากลับไปครบไหม
<laughs>
นี่โอ้โหใส่ bubble มาเต็มเลย เดี๋ยว bubble เนี่ยเราจะมาใช้ต่อในการส่งของให้ลูกค้านะครับเพราะว่า เรา
โหยังใช้ต่อ
ลดโลกร้อนนะครับ
โอเคครับพี่
<laughs> ผมก็จะโยนทิ้งตรงนี้นะฮะก็คือนี่แหละ
มาเดี๋ยวค่อยๆเก็บดีกว่าพี่
เดี๋ยวให้โต้งเก็บแล้วกันนะ โอ้โหเดี๋ยว
โหนี่ยังใช้งานได้นะครับ
อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะครับนะเอากล่องวางก่อนนะครับโต้งพี่ฝากกล่องแป๊บนึง
โอเคนะครับ
ขออนุญาตนิดนึงขออนุญาตนิดนึง
เนี่ยนะครับวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ
โอ้โห ซีนมาอย่างดีครับอันนี้ ครู่นะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สุดยอดมากพี่
ลอง
สุดยอดไว้ก่อนแล้วล่ะผมทุกองค์
เดี๋ยวผมขอ
ที่เป็นองค์ดารานี่ผมถือว่าเป็นสุดยอดอยู่แล้วนะครับ
ติงติง โอ้โห
โอ้โหพี่
มานี่เลยครับ
โห ถือว่า
นี่นะครับ
โหท่านก็เมตตามากนะพี่
เป็นวัตถุมงคลทั้งหมดมีแหวนนะครับมีพระขุนแผนอีกแล้วโอ้โหองค์นี้สวยจริงครับ
โอ้โห ขุนแผนนี่
แล้วก็มี สร้อยประคำนะครับเป็น
บอกเลย โหประคำนี้
เรียกว่าเป็นลูกอมครับเรียกลูกแก้วมณีนพรัตน์ก็ได้ครับผมแต่อันนี้เป็นทั้งเส้น
ไม่แน่ใจว่าจะ 108 ลูกไหมพี่ถ้าเป็น100 เป็นประคำแบบนี้มันโหหายากใช่
เดี๋ยวเราต้องมานับกันอีกทีใช่เป็นประคำทั้งเส้นแล้วก็มีตะกรุด2ชุดนะครับน่าจะเป็น เงินกับ ตะกรุดอลูมิเนียมโอ้โหเดี๋ยวต้องมาดูนะครับว่าเป็นดาราในหนังสือเล่มไหนแล้วก็
ต้องมาดูครับ โหนี้ก็
เป็นดอกไหนอันไหนชิ้นไหนแบบไหนกันครับอีกทีหนึ่ง
สุด ก็ท่านก็ย้ำมาอยู่แล้วนะครับว่า
โอ้โหอลังการมาก
ที่ส่งมานี้คือองค์ดาราหมด ถ้าผมกับพี่โด่งก็รู้อยู่แล้วว่า
ครับ
ท่านนักสะสมท่านนี้ก็คือมีองค์ดาราที่เก็บไว้เยอะหลายองค์
ครับผม
ก็อยากขอความกรุณาแบบเอามาทำเป็นรายการองค์ดารา
ครับ
ที่จะแบ่งปันให้ทุกท่านได้ชมองค์ดาราในหนังสือนะครับ
ได้โลก งั้นเดี๋ยวเราต้องแยกเป็น2เทปไม่ต้องเพราะว่า
โอ้อันนี้ก็น่าจะ 2 เทปถ้าเป็นเทปเดียวบางทีระยะเวลามันอาจจะนานนะครับก็เดี๋ยวเราจะแบ่งเป็น2เทปแล้วกันครับในชุดนี้นะครับที่
วัตถุมงคลมาทั้งหมดหลายชิ้น ครับผม ดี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 ครับ
ท่านนักสะสมที่ไม่ประสงค์เอ่ยนามนะครับที่ได้ส่งมานะครับ
ได้ได้ได้เลยครับโต้งครับผมงั้นเดี๋ยวเทปแรกพูดอะไรดีเอาแหวนก่อนไหม
<laughs> วันนี้ ครับพี่โด่ง โอ้แหวนต้อง
นี่นะเอาแหวนกับ
ให้พี่โด่งเลือกดีกว่าครับผม
นี่ไหมตะกรุดก่อนคู่หนึ่ง
แหวนกับตะกรุดได้เลยครับ
ครับผม
โอเคครับพี่โด่งงั้น
งั้นเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อเลย
ติดตามมาต่อเลยครับผมงั้นเดี๋ยวผมขอ สักครู่นะครับ
ตรงพี่ขอถาดแดงนิดนึง
ถาดแดงเดี๋ยวเราเก็บอีกเทปหนึ่งไว้นะครับ
ได้อันนี้
เพื่อจะได้ทำคลิปอีกใช่ครับ
เอาชุดนี้ก่อนนะอันนี้ผมขอเก็บไว้ก่อนนะครับ เทปต่อไปผมวางก่อน
พี่โด่งผมไม่รู้นะอยู่หน้าไหน
มันคือเล่มไหนทีนี้เราก็แยกกันเปิดก่อน
<laughs> อันนี้ก็คือ เราก็ช่วยกันดูใช่
ใช่ว่าเป็นของเล่มไหน
ไม่ยังไม่รู้ว่าเป็นเล่มไหนนะครับก็เอาออกมา
อันนี้นะฮะตำราผมดูนะฮะนี่ตำราผม
2เล่มนะครับ
<laughs> มันจะขาดหน่อยนะฮะแต่ว่าคือหนังสือถ้าเราซื้อไปหรือเรามีตำราเราต้องอ่านนะครับอย่าซื้อไปเก็บเพราะว่า
โหนี้ถือว่า ใช่ครับ
บางท่านผมเห็นซื้อไปนานละ ยังไม่ได้เปิดอะไรเลยเนี่ยพยายามหนังสือตำราจะต้องเปิดอ่านนะครับ
ไหน อันนี้ครับคือแบบ ศึกษาแบบโอ้แบบ
ใช่ยิ่งเราเปิดเยอะเท่าไหร่เราก็จะยิ่งรู้มากเท่านั้น
เราไม่หยุดแบบศึกษานะครับพี่ใช่
อันไหนที่เรายังไม่ทราบเราก็ถามผู้รู้ไปอีกไปเพื่อประกอบอีกทีหนึ่ง
ครับ ใช่พี่
ทั้งอ่านทั้งถาม
มาพี่โดง
ทุกอย่าง
อันนี้ก็งานเราแล้วครับ
ได้
หาแบบว่าอยู่หน้าไหนนะพี่
อันนี้แหวนก็ที่ต้องอาจจะอยู่หน้าหลังๆหน่อยมั้ง
เดี๋ยวผมหยิบแหวนให้ดูนะครับ อันนี้นะครับ
เดี๋ยวลองเปิดเล่มนี้ก่อนแล้วกันโต้ง
แหวนปอกมีดนะครับ ไม่รู้ว่า ผมยังไม่ดู
โอ้นี่เปิดไปนี่พี่ก็คิดไปนะว่า
ผมมี อันนี้คือว่าเดิมๆนะครับมีพร้อมใบอาราธนา มาด้วยนะครับ
อ้าวเดี๋ยวนะเจอแหวนละ
ถ้าแหวนเราจะหาง่ายหน่อยครับมันก็อยู่ในหมวดหมู่ของแหวน
แต่เดี๋ยวพี่ขอดูก่อน
เดี๋ยวผม
พี่ขอดูก่อนโต๊ะไม่งั้น
ยังไม่ได้เปิดได้ว่า
ต้องตรวจสอบ
ไม่รู้ว่าเป็นเล่มไหนด้วยพี่
ตอนนี้เปิดเจอหน้าแหวนละแต่ทีนี้ขอดู ตำหนิอะไรหน่อยนึงว่า เป็นวงไหนอะไรยังไง
เฮ้ยอันนี้ก็มีแหวนนะ ดูว่าอยู่เล่มนี้หรือเปล่า
อันนี้เป็นแหวนรุ่นแรกนะครับปี2523เนื้อโลหะผสมนะครับ
แหวนปลอกมีดนะครับรุ่นแรกปี2523นะครับ
เนื้อเงินก็จะสร้าง56วงแล้วก็เนื้อโลหะผสมก็จะสร้าง 2,000 วง
ครับผม
แบ่งเป็น เรียกว่าชนวนที่ผสม ที่ตอนทำมาพวกพระหลวงปู่ทวดปี22อ่ะมาทำ 1,000 วง
โอ้โหครับ
แล้วก็ชนวนพระหลวงปู่ดู่ปี22มาทำอีก 1,000 วงรวมเป็น 2,000 วง
โอ้ใช่โอ้อันนี้
ใช่เดี๋ยวนะแต่พี่จะต้องหาก่อนว่าอยู่เป็นวงไหนขอดูก่อน
ก็เป็นที่ ตามหากันเยอะนะครับชุดแหวนปลอกมีดนะครับของหลวงปู่
นี่เจอแล้วเดี๋ยวขอเทียบก่อนนะครับพี่ขอเทียบดูก่อนตรง นี่ใช่เลยนี่ตรงนี่
เดี๋ยวดูตรงนี้
มีรอยขาวอยู่เห็นไหมนี่ เดี๋ยวนะ
ได้ไหมพี่
ใช่เลยนี่เลขหนึ่งเห็นไหมแล้วก็มีจุดสีขาว
โอเคครับ ขออนุญาตนะครับพี่โด่ง
โต้งดูดิ
อันนี้เราหาเจอแล้วครับ
เจอแล้วหนึ่งวงโอ้โห
แหวนปลอกมีดนี่คือจะเป็นองค์ดาราในเล่ม
ยอดอลังการมาก
เขียวของทางวัดนะครับ
ผมขอสวมสักหน่อยนะนี่ฮะโอ้โหกำลังดี
นี่นะครับ เห็นไหมครับ
ตรงเป็นวงนี้ครับเป็นวงนี้
นะครับ วงนี้นะครับ
นี่
แหวนปลอกมีดปี2523นะครับรุ่นแรกเลยนะครับผม
เป็นรุ่นแรก แหวนปีนี้ก็จะมีไซส์ขนาดหลายๆไซส์นะครับก็จะมีทั้งแบบว่าไซส์เล็กจนถึงไซส์ใหญ่เลยแต่ทีนี้คือหลักการดูก็หลายๆอย่างประกอบกันนะครับทั้งเนื้อโลหะทั้งรอยจานหรือว่าเป็นผิวพรรณพวกนี้ก็ต้องดูแล้วก็อาจจะมีด้านในเป็นเกลียวรถถังซึ่งอาจจะมีและไม่มี
ครับ ใช่ครับ
ไม่คือเราไม่ได้บอกว่ามีแล้วแท้หรือไม่มีไม่คือมีทั้งแบบมีและแบบไม่มีแต่โดยส่วนมากผมจะเจอส่วนวงใหญ่ๆอาจจะไม่มีอันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับท่านที่มีอยู่บางทีก็ไม่ได้บอกไม่ได้เก๊ไปเลยแต่
ใช่ครับพี่ อืม ใช่ครับ
ก็ต้องดูประกอบอีกหลายๆอย่างทั้งรอยจานหลวงปู่ทั้งผิวโลหะทั้งวิธีการสร้าง
ใช่ต้องดูแบบเยอะๆใช่ครับ
อย่างเงี้ยหายากเป็นแหวนรุ่นแรกๆด้วยไม่ได้รุ่นแรกเป็นรุ่นแรกเลย
รุ่นแรกๆแล้ว รุ่นแรก
เป็นแหวนปลอกมีดรุ่นแรกของหลวงปู่ปี 2523ใช่ครับแล้วก็มาทำปลอกมีดอีกก็เป็นปี29รุ่นสร้างที่ดินแล้วก็มาเป็นปี32 ครับผมอันนี้เรียกว่าหายากมากนะครับเพราะว่าเนื้อโลหะผสมสร้างแค่
ปี 23 ครับผม ใช่ครับ
2,000 วงเท่านั้น
2,000 วงใช่ครับพี่โอ
คืออนุมานว่าตั้งแต่ปี23มาจนถึงปีเนี้ยปี63เนี่ย ระยะเวลาก็ผ่านมาเนิ่นนานแล้วเพราะงั้นแหวนที่สภาพสมบูรณ์ จะมีน้อยแน่นอนครับเพราะว่าคนก็ใช้มาอาจจะใช้ไปแล้วหายสาบสูญไปบ้าง
ใช่ครับ
ตกหล่นในน้ำอะไรไปบ้างแบบอาบน้ำอะไรพวกเนี้ยสมัยก่อนเขาอยู่ตาม
ใช่ สมัยก่อนมันอาจจะ
คลองตามอะไรอาจจะหายไปอยู่ในนาทำนาข้าวอะไรพวกเนี้ยอาจจะแบบ
ใช่ครับใช่ ที่ว่าหายากโหสอง
ทำไปหลุดมือจากมือไปแต่ที่เหลือจริงๆอ่ะคือผมว่าน้อย
ใช่ น้อยมากใช่
น้อยมากครับผมวันนี้ก็เป็นบุญตามากได้เห็น
อันนี้คือ อันนี้พิเศษด้วยนะครับเป็นองค์ดาราในหนังสือนะครับที่แบบโอ้
เป็น ใช่ ครับ คือโอ้โห
ก็ขอขอบคุณ
อลังการมากครับ
ท่านนักสะสมนักนะครับที่มีความเมตตาให้พวกเรามาทำรายการองค์ดาราใช่ครับ
เดี๋ยวต้องรบกวนโต้งด้วยเพราะว่าคงต้องถ่ายหลายๆมุมแล้วก็พยายามถ่ายเจาะในจุดที่สามารถจะพิจารณาดูว่าแหวนแท้เป็นยังไงความสวยประมาณไหนเนื้อโลหะเป็นยังไง
ใช่ครับ อันนี้นะครับ เราเทียบให้ดูนะครับเป็นองค์นี้นะครับพี่โด่ง
ครับผมใช่ถูกต้องครับ เนี่ยอย่างเงี้ยก็จะออกแก่ไปทางเนื้อทองเหลือง
โอ้อันนี้ น้องต้องเหลืองนะครับ
ครับผม
พี่โด่งโชว์ให้กล้องดูหน่อยครับพี่
ได้ครับนี่นะฮะ
อันนี้ชัดเจนนะครับ
ครับผม
สภาพนี้สวยมากเลยนะครับ
ก็ขนาดวงผมว่าน่าจะประมาณขออภัยนะครับผมขอใส่นิดนึง น่าจะประมาณไซส์60อะครับ 59 60 ใช่ครับ
ประมาณ ไซส์มาตรฐานนะพี่เนาะ ถือว่าเป็นไซส์มาตรฐาน
ครับผมแต่แหวนก็ถามว่าแหวนหลวงปู่ยุคแรกๆก็วงก็จะไม่ใหญ่มาก
ไม่ใหญ่มากใช่
ไม่ใช่ครับขนาดวงก็แต่เนื้อเงินเนี่ยไม่ต้องถามนะครับหายากมาก
โหหายาก
เพราะจำนวนการสร้างแค่56วงเท่านั้นครับ
ใช่ครับพี่
เราก็อาศัยดูหนังสือไปโต้ง <laughs> ครับผม
นี่ครับ ดูบ่อยจนเป็นแบบนี้เลย
ได้เลย วงนี้นะครับเดี๋ยวติดตามชมอีกครั้งหนึ่งให้น้องโต้งถ่ายรีวิว
เดี๋ยวผม
ดูแบบ360องศากับแหวนวงนี้วงดาราปี23เนื้อโลหะผสมครับ
ครับ เหมือนเดิมนะพี่โด่งจากทุกๆคลิปนะครับผมจะอินเสิร์ตภาพที่แบบถ่ายไว้
ครับผม
หลายๆมุมนะครับขึ้นท้ายคลิปนะครับผม
ครับ อืมครับผม
<laughs> อันนี้เราก็ดูแบบคร่าวๆองค์นี้เป็นองค์ดาราในหนังสือนะครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นองค์ดาราในหนังสืออยู่ที่หน้า405นะครับ
ครับผมใครที่มีหนังสือเล่มเขียวก็เปิดดูหน่อยนะครับเพราะอย่าไป
ลองเปิดดูกันได้นะครับผม ใช่ครับ
ผมเห็นมาบ่อยแล้วเก็บไว้ไม่ได้คืออาจจะเสียดายเพราะหนังสือก็มีมูลค่าราคาค่อนข้างสูง
ใช่ครับ
ซื้อขายกันราคาหลายหลายพันบาทนะครับ
หลายพันบาทใช่
ใช่แต่คุณได้ไปก็อาจจะไม่กล้าอ่านเลยแพงเกินแต่แนะนำให้อ่านนะครับเพราะนี่คือ
ใช่ครับอันนี้คือ ใช้อ่านบ่อยเปิดดูเทียบพิมพ์อะไรบ่อยใช่ครับ
อันนี้คงต้องเรียกว่าอ่านนะ ครับผมใช่
ไม่เราไม่หยุดศึกษานะครับองค์ต่อไปพี่
มา ใช่ ต้องต่อไปเลยเพื่อที่จะไม่เป็นการเสียเวลาพี่ก็อยากจะดูเหมือนกันเนี่ย2ชุด6 ดอกโอ้โห
ได้เลยครับ ผมว่าชุดตะกรุดนี้โดยมากน่าจะอยู่เล่มของทางวัดนะครับ
ต้องก็ลองเปิ
หรือว่าหนังสือทางพี่จิงโจ้
ด ดูทางวัดก่อนก็ได้
ได้เดี๋ยวผมเปิดดูทางวัดก่อนนะครับ
ได้ครับ
เพราะบางทีเมื่อกี้ผมก็เปิดหนังสือพี่จิงโจ้เหมือนกันแต่พี่โด่งเจอทางวัดก่อนนะครับ
เพราะว่าเครื่องรางมันจะอยู่ใกล้ๆกันใช่ล
เขาก็ไม่รู้ว่าอยู่เล่มไหนนะครับตอนแรกโอเค
องดูก่อน
โดยมากตะกรุดเครื่องรางก็จะอยู่ช่วงท้ายนะครับ
อันนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ3ดอกแล้วก็เนื้อเงินนะครับ3ดอกนี่นะฮะ
นี่ผมเจอแล้วครับตะกรุดโลหะแต่ไม่รู้ว่าดอกไหน
อยู่หน้าไหนครับตรงตะกรุด
เนี่ย
ส่วนใหญ่
ใช่ไหมพี่
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวพี่ขอดูเนื้อนี่ก่อน
ตะกรุดเงิน
พี่ขอดูอลูมิเนียมก่อน3ดอกต้องเดี๋ยวดูหน้านี่เนี่ยหน้า421เดี๋ยวนะครับขอดูก่อน
หน้า421นะครับผม เราไม่รู้ว่าเป็นดอกไหนนะครับ แต่ท่านเจ้าของก็บอกว่า
พี่เจอแล้ว
ทุกองค์ที่ส่งมาเป็นองค์ดาราหมดเลยนะครับ
นี่ครับ
โอเคไหมพี่
ชุดนี้ ตะกรุดอลูมิเนียมนะครับอยู่ที่หน้า
อลูมิเนียมนะครับ
421 นะครับเนี่ยเป็น3ดอกนี้นะครับเป็น3ดอกนี้ นี่นะครับ
โอ้ชัดเจนนะครับ
เป็นดาราที่ถ่ายทั้ง3ดอกเลยทั้งชุดเลยครับ เดี๋ยวมีจุดตำหนิที่เหมือนกันตรงไหนกับในหนังสือเดี๋ยวถ่ายรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่ง
ใช่เดี๋ยวค่อยถ่ายหลายๆมุมนะครับก็ลองเอาไปเทียบดูนะครับใช่ครับ
เป็นตะกรุดที่ถือว่า น่ารัตนาใช้นะครับเพราะว่าเป็นตะกรุดชุดเล็ก
ชุดเล็กโห
แล้วน้ำหนักก็ไม่ได้หนักมากเบามาก
ก็มีถามมาเยอะนะมี
ใช่ครับ
ตะกรุดของหลวงปู่ที่แบบไม่ใหญ่ไม่
ครับผม
ขนาดอันนี้ก็คือพอดี
ครับ
มากนะครับ
อย่างเงี้ยคือชัดเจนแน่นอนว่าเป็นตะกรุดของหลวงปู่แต่ทีนี้เราก็ไม่ได้กำหนดว่าด้านในจะเป็นรอยจานของใคร
ชัดเจนครับผม ใช่ครับ
หลวงปู่ท่านจานหรือเปล่าหรือว่าเป็นหลวงรามจานหรือว่าจะเป็นการปั๊มอันนี้เราก็ไม่ได้คลี่ดูเพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
ก็จะไปบอกตรงๆว่าเป็นตะกรุดแบบไหนก็คงไม่ได้แต่โดยเอกลักษณ์ทุกอย่างและด้วยโลหะทั้งหมดหรือดูตัดสินได้ชี้ชัดว่าเป็นตะกรุดของหลวงปู่อย่างแน่นอนครับผม
ใช่ครับ ชี้ชัดแล้วครับผม แล้วก็เป็นองค์เดียวกับในหนังสือ
และที่สำคัญเป็นองค์ดาราหนังสือ
ใช่ครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมค่อยถ่ายหลายๆมุมให้ดูนะครับ
ครับผม
ช่วงท้าย
ทีนี้มาเป็นชุดเงินบ้างโต้ง
เนื้อเงิน
ชุดเงินก็น่าจะเป็นชุดข้างนี้เพราะว่าพี่ดูจา
โห 3 ดอก โอ้โหใกล้กันเลยนะครับ
กลายละแล้วก็มีตำหนิอยู่ตรงนี้อันนี้เป็นตะกรุดเงินนะครับ ขนาดก็1 นิ้ว1 นิ้วครึ่งนะครับ
ประมาณ1 นิ้ว
ใช่ จริง
2 นิ้วอะไรประมาณนี้ครับพี่
เนี่ยความพิเศษคือเป็นตะกรุดเงินที่เรียกว่าปั๊มยันองค์พระ
โอ้เห็น
หรือว่ายันตุ๊กตานั่นเอง
ออกมาข้างนอกด้วยใช่ครับ
อันนี้เห็นชัดเพราะว่าเห็นได้ชัดจากลวดลายทั้งหมด ซึ่งเป็นเนี่ยองค์พระเนี่ยที่ปั๊มเนี่ยจะเด่นนูนออกมาสวยงามมากครับเห็นชัด
ใช่ครับผม
คือชี้ชัดได้อย่างเงี้ยคือฟันธงเลยว่าเป็นตะกรุดปั๊มยันตุ๊กตาอย่างแน่นอนเพราะว่ายันตุ๊กตาก็จะเด้งให้เห็นชัดเจน
วันนี้ก็
คือเป็นจุดชี้ขาดทุกอย่างเนื้อเงิน ผิวพรรณของวันนะที่นำมาในการสร้างตะกรุดคือดูง่าย
เทียบง่ายๆนะพี่เนาะในหนังสือก็เห็นตรง
ใช่
ยันตุ๊กตาออกมาข้างนอกด้วยเราก็เทียบง่ายๆเลยครับใช่
ใช่ครับดูง่ายมากดูง่ายมากเป็นตะกรุดชุดที่เรียกว่า นานๆจะได้เห็นสักทีหนึ่งตอนนี้เป็นตะกรุดที่ได้ความนิยมสูงมากเพราะว่าเป็นเนื้อเงิน
เนื้อเงินแล้วแบบหายาก
และ จำนวนสร้างถือว่าผมว่าน่าจะไม่เยอะมาก
ไม่เยอะ
ที่สำคัญชุดเนี้ยชุดดารา
พบเจอแบบน้อยมากใช่พี่
ชุดที่ได้ถ่ายกับหนังสือวัดซึ่งไม่ธรรมดาแน่นอน
แล้วขนาดนี้ ท่านที่แบบมีอ่ะพี่จะหวงแหนมากนะผมว่า
ใช่ครับเพราะว่าเป็นตะกรุดที่ใช้ทั้งห้อยคอก็ได้นะครับทำเป็นข้อมือใส่มืออย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็ทำข้อมือเป็น่รุ่นใหม่เนี่ยเขาจะทำแบบแนวใส่ข้อมืออย่างเงี้ย
แล้วขนาดแบบพอดีนะพี่ ใช
เป็นตะกรุดดอกเดียวคือใช้ได้เลยเยี่ยมเลยสวยงามมาก
ท่านที่แบบชอบเครื่องรางอะไรแบบนี้ครับ จะเก็บไว้หมดเลยพี่
ครับผมลูกค้าต่างชาติชอบมากนะครับตะกรุดเงิน
<laughs> ชอบมากใช่
มีมาเท่าไหร่ก็ซื้อหมดเลยไม่เคยเหลือเลยแต่สามดอกนี้ก็ไม่น่าจะ
ผมก็ชอบนะพี่ ก็จะเริ่มเก็บแล้ว
มีราคานะครับแต่ถ้าเกิดมีราคาก็เดี๋ยวจะค่อยแจ้งอีกทีหนึ่งถ้าเกิดครับผม
ใช่ครับอันนี้ก็คือเป็นของนักสะสมที่
เพราะกับเจ้าของเขาใช่ ของพี่
ให้เอามาออกรายการนะครับ
ใช่ใช่ใช่เราก็อาศัยขายเขาเลยแล้วกันถ้าเกิดเขาอยากจะขาย
องค์ดารา ใช่ ผมว่าออกยากนะพี่ <laughs> ท่านนี้มีความศรัทธามากครับ
ใช่เดี๋ยวก็ต้องรบกวนน้องโต้งถ่ายอีกทีนึงถ่ายชมอีกทีนึงหลายๆมุมหลายๆแบบ
ก็เก็บ ได้ครับ อยู่ตรงนี้นะครับชุดตะกรุดเมื่อกี้นะครับก็อยู่ตรงหน้า 421
ครับหน้า 421 ครับ 421
ก็เดี๋ยวผมถ่ายอินเสิร์ตในช่วงท้ายเหมือนเดิมนะครับก็ลองเอาไปเทียบดู
ครับผม ครับผมเพราะในหนังสือก็ถ่ายแค่มุมเดียวแต่เดี๋ยวเราจะถ่ายหลายๆมุมเลยเป็น360องศา
ใช่ครับ โอเคครับ
โอ้วันนี้ก็คือแบบสุดยอดมากกับวัตถุมงคลชุดนี้เรียกว่าเป็นวัตถุมงคลที่
เราก็พูดเข้า
หาได้ยากยิ่งในยุคปัจจุบันนี้แล้วเป็นวัตถุมงคลที่เป็นองค์ดารา
องค์ดาราด้วยใช่พี่
ครับผมความหายากก็จะยิ่งทวีคูณขึ้นเพราะเป็นหนึ่งเดียว
โหเราก็ถือโอกาสดีนะพี่ได้ทำองค์ดาราแบบ
เดี๋ยวก็ดีใจมากครับ
ก็ขอบคุณมากใช่ครับ
ครับผมก็ได้เห็นองค์จริงวันนี้ก็ได้ส่ององค์จริงดูองค์จริงกันไปด้วยกันกับผม
เราก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมมาตลอดนะครับที่
ครับผม ครับผม
ให้กำลังใจหรือว่ากดไลค์กดแชร์อะไรแบบนี้นะครับ
ครับ
ก็ขอบคุณมากเราก็จะทำผลงานดีๆออกมาเรื่อยๆนะครับ
ครับก็ฝากติดตามเพจหลวงปู่ดู่
ก็
Channel ด้วยนะครับทั้งทาง
ใช่ครับ
Facebook ทาง YouTube นะครับแล้วก็ติดตามทีมงานทั้งหมดที่ทำงานกับหลวงปู่ดู่ Channel แล้วก็ทั้งพี่โยคุณฉัตรพี่คุณธนะผมน้องโต้งนะครับเราก็จะพยายามสร้างสรรค์สิ่งดีๆมาให้กับท่านผู้ชมทุกท่านได้ชมนะครับ
ใช่ครับ เหมือนเดิม <laughs> ครับ ใช่ครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะพี่โด่งที่เคยแจ้งไว้พี่ๆท่านไหนอยากดูองค์ดาราองค์ไหนหรือว่าสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอที่พวกผมลงได้เลย
ครับ อ๋อครับดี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 ครับเพราะว่าเราก็จะช่วย
เราก็จะได้แบบ ตรงตอบโจทย์ที่แบบอยากดูใช่
ถ้าเกิดเราหาได้ก็จะหามาทำให้ทุกท่านได้ชมกัน
ใช่ครับอันนี้ก็ถือว่าท่านเจ้าของท่านก็มีองค์ดาราไว้เยอะก็ถือเห็น
ครับผม ครับผม ท่านที่เกิดว่าท่านมีหลายๆท่านที่อยากจะเสนอแนะหรือว่ามีข้อมูลที่ทางเรายังไม่รู้ก็แนะนำมาได้เพราะว่าเราก็จะนำข้อมูลที่ของท่านที่เราคิดว่าข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็มีประวัติชัดเจนเงี้ยเราก็จะมาเผยแพร่ไปต่อๆกัน
ใช่ครับ
ครับผม
โหอยาก ผมขอเทียบดูอีกรอบนะครับพี่
ได้เลยครับโต้ง ได้ ให้โต้งดูหน่อย
กล้องเห็นไหมครับ เดี๋ยวรบกวนคุณนะซูม อันนี้ ชุดเนื้อเงินก่อนนะครับผม เมื่อกี้อาจจะข้อมูลพี่โด่งก็อธิบายไปหมดนะครับอันนี้ก็เป็นชุดตะกรุดเนื้อเงินนะครับ องค์ดาราจะได้ไปเทียบอันนี้ผมดูให้หลายๆมุม ขนาดนี้โอเคนะครับ
เป็นตะกรุดที่มีขนาดเล็ก
ขนาดเล็กใช่
หน้า ต้องหนาชัดมาก
ใครมีนี่แบบหวงแหนมากนะพี่
มันก็เดี๋ยวนี้ก็ไม
ผมว่าถ้าเจ้าขององค์นี้ก็หวง่แหนมาก
ค่อยมีการซื้อขายกันเลยต่างคนต่างเก็บกัน
ก็ขอบคุณมากที่แบบโอ้ ส่งมาให้เลยนะพี่แบบใจถึงมากส่งมาทางไปรษณีย์มาให้เลย
ครับ เดี๋ยวเราก็คืนเข้าไปแค่ดอกหนึ่งเก็บไว้2 ดอก
อันนี้เป็น อลูมิเนียมนะครับ
ได้ไหม
ใช่ไหมพี่ได้นะ
โอเคครับผม
โอเคครับ
งั้นสำหรับเทปนี้ก็ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามทีมงานเรามาตลอดนะครับติดตามทางช่องแล้วก็เราอาจจะมีการประมูลพระหรือว่าให้ข้อมูลในด้านวัตถุมงคลหลวงปู่ดู่อีกหลายๆอย่างนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม
ใช่ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้ผมกับน้องโต้งก็ขอลาไปก่อนเลยไหม
ขอลานะครับเดี๋ยว
ครับผม
ค่อยเจอกันเทปหน้าว่าจะเป็นองค์ดาราองค์ไหนนะครับ
ครับผม เดี๋ยวมาชมอีกทีหนึ่งกับการรีวิวนะครับ
แต่รู้อยู่แล้วครับเทปหน้าก็น่าจะเป็น <laughs> ที่เราคัดบอกว่าให้เป็นอีกเทปนึงนะครับผม
ครับผม
เดี๋ยวไว้ติดตามชม องค์ในกล่องต่อไปนะครับ
ได้เลยครับ
ครับพี่โด่งสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมวันนี้บ๊ายบาย